สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ Honda City ปี ศูนย์สาม เกียร์ออโต้นะคะทุกท่าน ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้สีบรอนซ์นะคะ สีสันรอบคันนะคะ เงางามตามรูปนะคะทุกท่านยังเงายังสวยอยู่นะคะ คันนี้ เป็นรถปี ศูนย์สาม แท้นะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็น สีสวย ภาษีพรบปี หกหก เลยนะคะทุกท่านใช้กันยาวไปนะคะ ภายในนะคะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เบาะเดิมๆ แผงประตูเดิมๆ สวยๆนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ราคาก็ไม่แรงนะคะ ทุกท่าน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้มิตรภาพมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้โดยตรงนะคะ เดี๋ยวแอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ กดดูตรงคำอธิบายเพิ่มนะคะ ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ พิกัดดูรถได้ที่แถวการไฟฟ้าบางบัวทองนะคะทุกท่าน สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงและเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ